พี่น้อง มาฮอดแล้วเด้อก็ไปกินเบิงข้าวปุ้นข้าวปาด ฝีมือแม่ครัวกองบิน ยี่สิบเอ็ดแซ่บทำแม่ครัวบรรทาข้าวแกบอนะครับ คุณแม่ผู้สูงอายุอ่ะเชิญทั้งนาที่ก็ได้ได้แม่เด้อมีคุณหมอมานำเด้อครับ มีคุณหมอมานำคุณหมออยู่ทางคุณใครอยากได้ยูกอยากได้ยา ยาสามัญประจำบ้าน แก้หวัดแก้ไอแก้ไขแก้หนาว ไปหาคุณหมอเพิ่นทางคุณคุณหมอนมโสดเพิ่นนั่งอยู่ทางคุณนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะขณะนี้นะคะเก๋อยู่ณชุมชนวัดท่ากกแห่ค่ะที่ตำบลจระแมนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะบอกได้ว่านะคะตอนนี้อุณหภูมิที่จังหวัดอุบลราชธานีหนาวมากนะคะแตะที่สิบสี่องศานี่เก๋ไม่ได้โม้นะคะสิบสี่องศาจริงๆนะคะแล้วก็ถึงกับต้องใส่เสื้อกันหนาวมาเลยทีเดียวนะคะทำให้ค่ะวันนี้นะคะศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบินยี่สิบเอ็ดค่ะเราจะได้มาส่งมอบความห่วงใยนะคะได้มอบผ้าห่มในกิจกรรมมิตรประชาของกองบินยี่สิบเอ็ดในวันนี้นะคะที่ชุมชนวัดท่ากกแห่แห่งนี้ค่ะนะคะซึ่งวันนี้ค่ะมีความพิเศษนะคะนั่นก็คือช่วงเวลาที่เราจัดกิจกรรมนั้นไม่ใช่ช่วงกลางวันอย่างที่เราเคยจัดค่ะแต่จะเป็นการร่วมรับประทานอาหารกันนะคะในมื้อเย็นนั่นเองนะคะที่เป็นเหตุนี้ก็เพราะว่าความธรรมชาตินะคะวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชนนี้นะคะจะว่างแล้วก็มารวมตัวกันในช่วงเย็นค่ะวันนี้ค่ะท่านนาวาอากาศเอกประนพคุณอนันต์ผู้บังคับการกองบินยี่สิบเอ็ดจึงได้มาร่วมกิจกรรมในช่วงเย็นค่ะ
ในทุกหนึ่งปีหลายๆคนที่ ก็ฝากกองบินยี่สิบเอ็ดไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ
แม่มีความรู้สึกไงบ้างคะวันนี้ที่ได้รับผ้าห่มกันหนาวความห่วงใยจากกองบินยี่สิบเอ็ด
ดีค่ะ ดี ดี
แล้วช่วงนี้หนาวไหมคะ
หนาวอยู่ค่ะหนาวตอนกลางคืนหนาวมาก
แล้ว ผ้าห่มน่าจะเอาไปได้ใช้ประโยชน์เนาะ
จ้ะไปห่ม
ได้จ้ะขอบคุณมากจ้ะแม่
จ้า
เฉลิมกองพันเฉลิมเชิญทุกท่านทุกทีเลยทีเดียว
<laughs> ค่ะอบอุ่นหัวใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการออกหน่วยมิตรประชาของกองบิน ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้ค่ะนะคะหวังว่าทุกๆท่านนะคะจะอิ่มใจไปกับพวกเราในการที่มามอบผ้าห่มให้กับพี่น้องนะคะ ชาววัดท่ากกแห่ในวันนี้ด้วยค่ะ
มาประมาณสามแสนสามแสนจานขณะนี้หมดไปแล้วนี่เหลือจานสุดท้าย อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวเราได้ชิมกันนะฮะคาดว่าน่าจะอร่อยมากเพราะว่าเนี่ยต้องไปแย่งกับเขาจนมาดูมาดูหม้อมาดูหม้ออ่าไม่เชื่อมาดู หมดแล้วค่ะ นี่ เห็นไหม อืม อร่อย บอกเลย หากินยาก เป็นตาแซ่บ